มากู้ใส่ดักกุ้งกันครับ ตีสี่ครับผม ตีสี่แล้วครับ มานะครับ ดูหลังนี้ครับ ได้ไหม โอ้ มีตัวอยู่ครับ มีตัวอยู่ มีตัวอยู่ข้างในครับผม นั่นครับ ดองอยู่ครับ อืมมาอยู่ มาอยู่ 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 โอ้ มีตัวอยู่ มีตัวอยู่ หลังต่อไปกันเลยครับผม หลังต่อไปกันเลย โอ้ หลังนี้ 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 โอ้ หลังนี้ก็ได้อยู่ เยอะอยู่ครับ ปูก็มี หอยก็มีครับ กุ้งก็มีครับผม กุ้ง หอย ปู ปลา มีครับผม ขาดแต่น้ำเต้ากับเสือครับผม กับไก่ ไก่ก็ขันอยู่ครับ โอ้โห นี่นี่นี่ นี่ครับ โอ้ มีตัวอยู่เด้อ มีตัวอยู่เด้อ ปู กุ้ง หอย ปลา น้ำเต้า เสือ ไก่ ยังไม่มา <laughs> ขำๆครับ ขำๆ ครับบ่หล่อขำๆครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยเปื่อยครับผม ต่อไปกันเลยครับผม เดี๋ยวนะครับ แป๊บครับ แป๊บ ครับ มาดูหลังนี้ครับ ดูหลังนี้ก่อน โอ้ ทำไมกุ้งมันอยู่ข้างนอกเนาะ ไม่กุ้งไม่เข้ามีข้างในเนาะ ตากุ้งครับผม เห็นกันไหมครับ โอ้โห เต็มเลยครับข้างนอก แต่ข้างในไม่รู้นะครับ มีตัวหรือเปล่า สาวขึ้นมาครับ โอ้ ข้างในก็มีครับผม มีตัวอยู่ มีตัวอยู่ โอ้โห โอ้มีตัวอยู่ครับ แต่ข้างนอกรู้สึกว่าจะเยอะกว่าข้างในครับผม ข้างนอกบานเลยครับตาแดง ก่ำเลยครับ แต่ข้างในมัน มีอยู่ครับ แต่มันมีปลาครับผมสงสัยปลาเข้าไปกินมัน นี่ครับ โอ้ ครับ อันนี้ก่อนครับ ดูหลังนี้ครับ หลังนี้จะมีอะไรไหมหนอ โอ้ข้างนอกก็มีครับข้างนอกเต็มเลยครับ ข้างในไม่รู้ครับ ครับ เดี๋ยวเอาไม้ขอเกาะก่อนครับเกี่ยวก่อนครับ ชึบ โอ้ก็มีตัวอยู่ครับ พอมีพอมีครับพอมี พอมีตัวอยู่ พอมีตัวอยู่ ปูก็มีไต่เลย น้ำปลาร้าแม่บุญล้อมของเราก็มีผลงานอยู่ครับ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ มีอยู่จ้ามีอยู่ มีอยู่กุ้งกุ้งกุ้ง ไปหลังต่อไปเลยครับผม หลังนี้ครับ ดูหลังนี้ครับ ดูหลังนี้ครับ สาวขึ้นมาก่อนครับ โอ้ ยังโดดออกไป ครับหลังนี้ครับโอ้หมุนติ้วติ้วเลย โอ้บ้าบอลอ พอได้มีกุ้งเอาไว้ คุกตอนเช้าอยู่ครับ กะว่าจะทำเป็นโคโยตี้เต้นหลังนี้ไม่มีครับโอ้มีอยู่ครับไม่เยอะ เว้ย หลังนี้ไปใช้เบิร์ด เอา หลังนี้คือเงียบแท้เนาะ หลังต่อไปเลยครับผม ดูหลังนี้ครับหลังนี้ จะเงียบไหมเนาะ กุ้งมันอยู่ข้างนอก กุ้งไม่เข้าข้างใน ตาแดงก่ำเลยข้างนอกนี่ งงมากเลย หลังนี้มีไหม มีไหมเนาะ โอ้หลังนี้เยอะครับผมกุ้งเยอะเลย กุ้งเยอะมาก เห็นไหมเนาะ เห็นไหมเนาะตากุ้งแดงๆนี่เนาะ ทุรักทุเรไปหน่อยแต่ ไม่ว่ากันนะครับ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ครับ มีตัวครับมีตัว มีตัวครับพอมีตัว หลังสุด ต่อไปกันเลยครับผม ดูหลังนี้จะมีไหมเนาะ โอ้โอ้โอ้ดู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 ลื่นลื่นครับพละพละ โอ้ หลังนี้เราสึกว่าเยอะครับผมตาแดงกำเลยครับข้างในครับผม โอ้หลังนี้เยอะครับผม โห เยอะครับผมเยอะเยอะหลังนี้เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูครับผม ปลาดิ้น โอ้ไม่เห็น นี่นี่นี่ โอ้โหโอ้โหทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งหอยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนครับ เก็บก่อนครับเก็บก่อนครับ ทุลักทุเลหน่อยครับ มือเดียวคนเดียวครับ ยังไงหนอมันพับไปยังไงหนอนี่ เอาแล้วงานนี่ เป็นอย่างนอ กุ้งกระปูก็ได้ครับอีปูก็ได้ปลาก็ได้เยอะอยู่นะ ปลาก็เข้าเหมือนกันครับสูตรนี้ น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำครับสูตรนี้นะ นี่ ปลา นี่ นี่ปลาอะไรไม่รู้นี่นี่หลายตัวอยู่เด้อหลายตัวอยู่เด้อนี่กุ้งก็มีเด้อ มันเข้าไปกินกุ้งหรือเปล่ายังไงไม่รู้ โอ้ ไปเลยครับต่อกัน ต่อเนื่องเลยครับผม เดินทางกันต่อครับ โอ้ย โอ้โอ้ ครับไปครับ ดูกันต่อครับ โอ้ วิถีพรานป่าครับผมโอ้โห นอนดึกตื่นเช้าครับผม นอนดึกตื่นดึกครับมาหลังนี้ครับ โอ้หลังนี้ตาแดงกำเลยครับ ยิบเอ้ย ตาแดงกำเลย อุ้ย นี่ตาแดงกำเลย เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อน โอ้หลังนี้ตาแดงกำเลย โอ้โหอยากให้ดูครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ให้ดูจะจะโอ้โหตัวนี้เยอะมาก กุ้งล้วนๆครับตัวนี้ โอ้โหไม่เห็น เห็นไหมครับ กุ้งเยอะครับนี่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  นี่ครับโอ้โห ยอดครับหลังนี้ ดูหลังนี้ครับ หลังกันนี้กันต่อเลย อึบ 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 สาวครับสาว อู้หลังนี้ก็เยอะครับผม อู้หลังนี้ยิ่งเยอะเลยตัวใหญ่มากกุ้ง กุ้งฝอยนะครับ แต่ก็ตัวใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับ ตาแดงกำเลย เดี๋ยวครับหลังต่อไปครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ต่อเนื่องเลยครับ นี่ครับ โอ้กุ้งทำไมมันอยู่ข้างนอก <coughs> โอ้ กุ้งทำไมมันไม่เข้าข้างในอ่ะ โอ้ เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับมีอยู่ มีตัวอยู่ครับ ตัวอยู่มีตัวอยู่ ตรงนี้ก็มีตัวอยู่ ครับผม คงได้กลับบ้านแล้วครับผม <coughs> หมดแล้วครับ เดี๋ยวผลงานรวมจะสรุปให้ดูครับอยู่ที่บ้านครับ